ค่ะแล้วมาถึงในช่วงของปล่อยของค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของน้องๆวัยรุ่นวัย
ปล่อยของ
teen ของเราที่จะมาแสดงความสามารถผ่านเราและให้เราไปสื่อกลางนำไปนำเสนอนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ และวันนี้
แล้วความสามารถที่ว่ามี
ค่ะ ก็จะเป็นร้องเล่นเต้นทำกับข้าว DIY ศิลปะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นความสามารถของน้องๆ
โอ้
ก็ทำมันขึ้นมาแล้วก็เอามาแชร์ไว้ที่เรา
อืม
แล้วก็จะแชร์ต่อให้
ใช่ซึ่งส่งมาได้ที่
นะคะ
Facebook เรานะคะ mcot Teen News Weekend ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปชมกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย เอาบักเติง ลูกพ่อลูกพ่อยามแล้วติเนี่ยฮะนอนเอาโลติบักขี้ข้านตื่น ลุกลุก
โอ้ยกำลังนอนแสบๆปลุกข่อยเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้มันบ่มีน้ำใส่แล้วอยู่บ้านนี่สิอาบน้ำล้างจงล้างจานก็มีน้ำใส่ไปหาขนน้ำไม่ได้ไปแล้วมันหมดอ่องแล้วนี่
เออเดี๋ยวยังไปจัก10 นาทีก่อนได้
อย่ามาต่อรองกูไปเดี๋ยวนี้เลยบักขี้ข้านไป ลุก
โอ้ย
เร็ว
ไปก็ได้สนาว โอ้ย
เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย
โอ้ย
ไปมาแล้วบอกกูน้ำเด้อปลุกกูน้ำ
โอ้ย
มาฮอดแล้ว นอนถ่ายอยู่นี่แหละไปไป โอ้ย
ไอ้แบงค์ ตื่นตื่น
เอ้าเป็นหยังน้ำ
เจ้าขึ้นนอนคักนอนแหน่แท้เดี๋ยวนี้
เอ้าเป็นจังไดน้ำได้มาบ่
บ่ได้แล้วพี่ น้ำในโอ่งเฮาก็เบิดแล้ว
เอ้า
โอ้มีน้ำใส่แล้วล่ะ
มึงมาตัวกูตีบักอันนี้กูใส่มึงไปเอาน้ำไปหาเลนแม่นบ่เนี่ยมึงอย่ามาตัวกูเด้
ผมบ่ได้ตั๋ว ผมสิตั๋วไปเฮ็ดหยัง บ้านเฮาอะฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้ว เป็นเดือนๆแล้วมั้งนี่
บ่ฮู้ละจังใดมึงก็ต้องเอาน้ำมาให้ได้ ทุกวิถีทางที่มึงสิหาเฮ็ดมาได้ บ่คันซั่นกูสิบอกน้องขวัญผู้สาวมึงว่ามึงเป็นขี้กากอยู่ทางหลัง
โอ้ยพี่ อย่าไปบอกน้องขวัญเถอะผมอาย
ซั่นมึงก็ต้องไปหาน้ำมาให้ได้ละ
หามาจากทางไหนเนาะ
ไปไป
ซั่นเดี๋ยวผมสิไปหามาให้ดอกซั่นนะ
เออ
แต่ว่าเจ้าอย่าไปบอกเด้อ
ได้ หามาได้แล้วมั้งบอกกูน้ำกูสิได้อาบน้ำคันคายหมดแล้วเนี่ยน้ำตกน้ำตกบ่ได้อาบมาหลายมื้อแล้วไปเลยแล้ว
ครับครับครับซั่นนะ
ป๊าดอ้ายมึงคือคักเถอะวะ
กูสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ คันอ้ายกูไปบอกน้องขวัญ น้องขวัญก็รังเกียจกูแน่ๆเลย
น้องขวัญน้องขวัญไสวะกูคือบ่รู้จัก
ก็ผู้นี้เด้
อ๋อ สาวผมยาวจัดแขว ที่มาขายควายให้อ้ายมึงเพื่อสิไปเป็นค่าเทอมมหาลัยเมื่อ43มื้อก่อนกูจำได้ ว่าแต่ว่ามึงสิไปหาน้ำอยู่ไสล่ะ
กูก็บ่ฮู้คือกันวะ
อ๋อ เคยมีคนบอกกูว่า คันมึงอยากสิให้ฝนตกนะ มึงต้องไปร่วมงานบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
แม่นแล้วบุญบั้งไฟ แล้วถ้ามึงอยากให้ฝนตกแบบชัวร์ๆมึงก็ต้องเป็นคนจุดบั้งไฟล้านด้วยตัวเอง
มันแม่นบ่ล่ะ
กูก็บ่แน่ใจว่ะ แต่ว่าเคยมีคนเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว และปีนั้นนะฝนตกเบิดปี ข้าวนี่แทบสิบ่ได้กิน
น้ำมันหลายปานนั้นติวะ
น้ำท่วมข้าวเบิด
แสดงว่า กูก็ต้องจุดบั้งไฟด้วยตัวเองสินะ
คือสิแม่นจั่งซั้นล่ะ แล้วตอนนี้ กูว่ามึงควรสิแล่นไปได้แล้ว
แล่นไปไสวะ
เอ้า ก็ตอนนี้บ้านเฮามีงานบุญบั้งไฟ แต่ตอนนี้กูคิดว่า ใกล้สิถึง time start บั้งไฟ to the sky แล้ว มึงฟ้าวไปมาตึง
กูว่ามึงเว้าอีสานก็ได้นะ
โอ้ไปฟ้าวไป ฟ้าวไป ฟ้าวไปเด้อมึกตึง วู้
โอ๊ย มาบ่ทัน ส่งใหม่มาดู ไอ้ดินปืนนำ
มันเปล่าประโยชน์นะเตือง กูว่าให้อ้ายมึงบอกน้องขวัญโลด จังไดจังไดมึงก็หาน้ำบ่ได้ดอก
แต่นี่มันก็บั้งไฟคือกัน มันก็อาจสิได้ผลก็ได้
แต่นี่มันบั้งไฟน้อย พิธีกรรมหยังก็บ่มี จังไดฝนก็บ่ตกให้มึงดอก บ่ได้ผลอีหลี
ถ้ากูบ่ได้น้ำกลับบ้านนะ กูก็คงสิมองหน้าน้องขวัญบ่ติด กูอายเขาวะ
อันนี้มึงก็ต้องปล่อยบอกกับอ้ายมึงตัว
บักโชค คันมึงบ่ซอยกู มึงก็อย่ามากวนกูนะวะ กูกำลังใช้สมาธิอยู่นี่
เฮ้อก็แล้วแต่มึง ตามใจมึงก็แล้วกัน แล้วอย่าหาว่ากูบ่เตือน ว่าแต่บั้งไฟมึงอะแล้วไป
เสร็จแล้วนี่เด้ บั้งไฟน้อยของกู
เออ ดีดีดี จุดเลยบ่นี่
จุดเลยแล้วนี่ เอาไม้ขีดจวดมาดู
อืม
ตกลงตัวเนี่ย โอ้ ฝนอีหลีตัวเนี่ย
ปาฏิหาริย์อีหลีวะ
โอ้
โอ้ ปาฏิหาริย์อีหลีว่ามึงว่าบ่ กูบ่คิดเลยว่าฝนสิตกอีหลี
อีหลี แฮ่งเป็นฝนหลวงอีกนะ พวกเราอะโชคดี ที่ยังมีในหลวง ท่านทรงมองเห็นความลำบากของคนบ้านเรา และที่สำคัญนะ ท่านน่ะได้เฮ็ดให้ความเชื่อของคนพื้นบ้านเป็นจริง ตอนนี้ชาวบ้านก็คงสิดีใจแล้วล่ะ ที่ฝนได้ตกลงมา น้ำก็เต็มไปเบิด ตอนนี้เราก็มีน้ำใช้กันแล้ว เอาไว้อาบ เอาไว้เพาะปลูก เอาไว้เลี้ยงปลาก็ยังได้เลย และอีกอย่าง กูก็คงจะบ่ต้องอายที่จะเจอหน้าน้องขวัญอีกแล้วล่ะ
เฮ้อ กูก็ว่าซั้นล่ะ ท่านในหลวงเลาดีอีหลีเนาะ ที่มองเห็นปัญหาแห้งแล้งตามบ้านนอกอย่างบ้านเรา
ประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ขอฝนจากเทวดา ก็อาจสิเป็นเทวดาเดินดิน หรือในหลวงของเรานี่เอง
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ช่วง Positive Thinking คิดบวกค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอประโยคที่ว่า
ค่ะ ว่า
อย่าเก็บคำวิจารณ์ของคนอื่นมาใส่ใจ แต่จงนำมาใช้และพัฒนาตนเองค่ะ
ดีจังเลยค่ะ เป็นคำคมดีๆนะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ ให้เป็นกำลังใจนะคะว่าอ่ย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจค่ะแต่ว่า
ใช อ่า
นำมาปรับปรุงเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะแฟนๆรายการค่ะก็ยังติดตามชมเราสองคนได้อีกเช่นเคยค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 11โมงถึง 11โมงครึ่งทางช่อง mcot Family ช่อง 14 ทีวีดิจิตอลหรือถ้าบ้านใครเป็นสัญญาณจานดาวเทียมหรือว่าเคเบิลทีวีค่ะ ก็กดมาเลยค่ะเลขที่ 24 ก็จะเห็นหน้าสวยๆของเราสองคนนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ของเราก็มี Facebook เราด้วยนะคะ MCOT T New Weekend นะคะ
ใช่ ต้องแล้ว
สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ
ติชมให้กำลังใจทีมงาน 300,000 คนของเราได้
<laughs> ถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์
ค่ะ มา
อยากให้น้องๆ
ค่ะ
น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าวัยรุ่นนะคะ ถ้าวันนี้วันเด็กไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
อ่า ค่ะ
หรือว่ากำลังแต่งตัวอยู่เนี่ย
อืม
ก็มาได้ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์
ถูกต้องแล้วค่ะหรือว่าตอนนี้เอาละดูรายการเราจบปุ๊บอยากจะมาเจอเราล่ะเจอได้ไหมเจอได้ค่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวก็ไปติดตามไปหาเราที่นู่นได้เลย
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีของรางวัลเพียบเลย
นะคะ ถูกต้องมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายก็อย่าลืมไปเจอเราสองคนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องรีบไปที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน สวัสดีค่ะ
You gotta get up, stand up, Fort Knox 5. We the ones to rock on the rhythm, on the rhythm. Stand up.